การเทศน์คาถาพัน หรือที่นิยมเรียกกันว่า เทศน์มหาชาติ เป็นหนึ่งในประเพณีสำคัญที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานในสังคมพุทธศาสนาไทย เป็นการเทศน์บอกเล่าเรื่องราวของพระพุทธเจ้า ในสมัยที่เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นพระชาติสุดท้ายก่อนจะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การเทศน์มหาชาติจึงไม่ใช่แค่เพียงการฟังธรรม แต่ยังเป็นมหรสพทางปัญญาที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางศาสนา วัฒนธรรม และความบันเทิง แก่นแท้ของคาถาพัน คาถาพันหมายถึงคาถาบาลีจำนวน 1,000 คาถา ที่ร้อยเรียงเป็นเรื่องราวการบำเพ็ญทานบารมี
ของพระเวสสันดร ตั้งแต่การพระราชทานช้างปัจจัยนาคแก่พราหมณ์
การพระราชทานพระโอรสธิดาแก่ชูชก และการพระราชทานพระมเหสีคือ
พระนางมัทรี
แก่ท้าวสักกะ ซึ่งการกระทำเหล่านี้ล้วนแสดงถึงการบำเพ็ญทานบารมีขั้นสูงสุดที่เรียกว่า มหาทาน เพื่อเป้าหมายในการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า องค์ประกอบของการเทศน์มหาชาติ การเทศน์มหาชาติโดยทั่วไปประกอบด้วย 13 กัณฑ์ หรือบท ซึ่งแต่ละกัณฑ์มีเนื้อหาและจำนวนคาถาที่แตกต่างกันไป และมักมีการจัดพิธีอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีองค์ประกอบที่น่าสนใจดังนี้ การเตรียมงาน ชาวบ้านจะร่วมกันจัดเตรียมสถานที่ ประดับตกแต่งด้วยดอกไม้ ธงทิว และเครื่องไทยทานอย่างสวยงาม บางแห่งมีการสร้างรวงมุงหรือศาลาชั่วคราว สำหรับเป็นที่ประดิษฐานพระธรรม และเป็นที่นั่งสำหรับพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชน เครื่องกัณฑ์ สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ คือเครื่องกัณฑ์หรือเครื่องบูชาประจำแต่ละกัณฑ์ ซึ่งมักประกอบด้วย ธูป เทียน ดอกไม้ และปัจจัยถวายพระสงฆ์ บางกัณฑ์อาจมีเครื่องบูชาพิเศษตามเนื้อเรื่อง เช่น กัณฑ์ชูชก อาจมีเหล้าและอาหารคาวหวาน หรือกัณฑ์มัทรี อาจมีเครื่องหอมและเครื่องสำอาง พระนักเทศน์ การเทศน์มหาชาติจะใช้พระสงฆ์หลายรูป บางครั้งถึง 13 รูป สลับกันเทศน์ไปตามกัณฑ์ต่างๆ พระนักเทศน์แต่ละรูปจะมีลีลาและสำเนียงการเทศน์ที่แตกต่างกันไป บางรูปเน้นความไพเราะ บางรูปเน้นความตลกขบขัน ทำให้การเทศน์มีชีวิตชีวาและไม่น่าเบื่อ บทเทศน์และทำนอง บทเทศน์มหาชาติส่วนใหญ่จะเป็นร้อยแก้วสลับร้อยกรอง มีทั้งภาษาบาลีและภาษาไทย การออกเสียงบาลีของพระนักเทศน์ที่มีสำเนียงไพเราะ และการขับขานทำนองเสนาะในบทประพันธ์ไทย เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการฟังเทศน์มหาชาติ คุณค่าของการเทศน์มหาชาติ การเทศน์มหาชาติมิได้ให้คุณค่าเพียงแค่การรักษาประเพณี แต่ยังแฝงไว้ด้วยคุณประโยชน์อันหลากหลาย คุณค่าทางศาสนา เป็นการส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้ศึกษาและเข้าใจพุทธประวัติในพระชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้า ได้ซึมซับเรื่องราวการบำเพ็ญบารมี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทานบารมี การเสียสละ และความเมตตาธรรม อันเป็นหลักธรรมสำคัญในการดำเนินชีวิต คุณค่าทางวัฒนธรรม เป็นการอนุรักษ์และสืบทอดศิลปะการเทศน์ การใช้ภาษาไทยที่สละสลวย
รวมถึงการสร้างสรรค์งานฝีมือ
การจัดเตรียมเครื่องกัณฑ์และสถานที่ คุณค่าทางสังคม เป็นโอกาสให้คนในชุมชนได้มารวมตัวกัน สร้างความสามัคคี และร่วมกันทำบุญ เป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีและเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน คุณค่าทางจิตใจ ผู้ฟังจะได้รับความเพลิดเพลินจากลีลาการเทศน์ที่หลากหลาย ได้รับข้อคิดและคติธรรมในการดำเนินชีวิต ทำให้จิตใจสงบและเบิกบาน การเทศน์คาถาพันในยุคปัจจุบัน แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไป แต่การเทศน์คาถาพันก็ยังคงดำรงอยู่ และปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เข้ากับยุคสมัย บางแห่งอาจจัดเพียงวันเดียวจบ หรือบางแห่งอาจมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการนำเสนอ อย่างไรก็ตาม แก่นแท้ของการเทศน์มหาชาติยังคงอยู่ คือการบอกเล่าเรื่องราวอันศักดิ์สิทธิ์และเปี่ยมด้วยคุณธรรมของพระเวสสันดรโพธิสัตว์ เพื่อเตือนใจให้พุทธศาสนิกชนได้น้อมนำหลักธรรมแห่งการเสียสละและเมตตาธรรมมาปรับใช้ในชีวิต การเทศน์คาถาพันจึงไม่ใช่เพียงการพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า ที่สะท้อนถึงศรัทธาปสาทะในพระพุทธศาสนา และเป็นแหล่งรวมของมหากุศลและมหาบันเทิง ที่คนไทยได้สืบสานกันต่อมาอย่างไม่ขาดสาย